พอเอกมัยปุ๊บเอาเลยเพื่อนตอนแรกก็ยังเฉยๆกินนิดๆหน่อยๆถ้วยนึงพอตอนหลังๆมันขึ้นเวทีได้นะหลังจากนั้นครับ
ไม่ยอมเด็ดขาดในศักดิ์ศรี
และหลังจากนั้นนะคะมันไม่ทิ้งมาอีกเลยแล้วเราก็ไม่ไหวแล้วเราก็โอเคไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อนแล้วป่ะละมาเพื่อนเพื่อนตุ๊กก็พากันกลับบ้าน
แยกย้ายแล้วใช่ไหม
แยกย้าย แล้วผมปรากฏว่าพอหกโมงเช้ามั้งพอเออเจ็ดโมงมั้งเราก็มาเปิด Facebook ปุ๊บ ตื่นใส่บาตรอันร่วมอนุโมทนาสาธุกับปูนะคะ
โอ้ยที่สุดอ่ะ
มีวันหนึ่งไปกินข้าวไปกินข้าวกันนัดกันกินร้านส้มตำอีกแล้วร้านส้มตำอีกแล้วเอาก็ไปก็ไปเอกมัยเอาบอกว่าร้านนี้ปิดเร็วอ๋อร้านห้าโมงโอเคได้ห้าโมงไม่ค่อยอ้วนกินแบบไปนั่งกินผมกดกินที่แรกเสร็จก็ทีนี้เริ่มเริ่มเหลือคนน้อยแล้วก็เหลือเหลือเพื่อนตุ๊ดอีกคนนึงก็เหลือประมาณสามคนเหมือนเดิมนะคนอื่นเขาก็สลายม็อบไปหมดแล้วก็เลยจะขับกลับบ้านที่ไหนๆก็ไหนๆละไปดิ้งเนี่ยตรงเนี้ยตรงทาวน์อินทาวน์นี่อีกสักขวดนึงแล้วกันไม่ได้ไม่บอกขวดด้วยบอกเป็นแก้วนะก่อนกลับบ้านนะเอากินส้มตำแล้วไป
ทำไมเมาปะ
drink โอเคใกล้บ้านเราเดี๋ยวนี้เที่ยวใกล้บ้านโอเคโอเคได้ไป drink จากแก้วเฮ้ยอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะกลายเป็นขวดอ่า
นะ
เป็นขวดเป็นขวดเสียเลือดมันก็เริ่มมาแล้วเฮ้ยนี่ไปคาราโอเกะอีกหน่อยอ่ะนี่อะไรเนี่ยฮะจากว่า drink แล้วนี่มันใกล้บ้านฉันมากแล้วนะอยู่แถวต้นซุงอ่ะจะกลับบ้านนะ
อ่า
เออ
เออหน้าเอกมัยมันย้อนกลับไปเอกมัยอีกเออหน้าอีกแป๊บเดียวคาราโอเกะนิดๆอะไรอย่างงี้นะ
อ่าอ่า
อ่ะเอาเอาวะไปก็ไปพอเอกมัยปุ๊บเอาเลยเพื่อนตอนแรกก็ยังเฉยๆกินนิดๆหน่อยๆถ้วยนึง พอตอนหลังๆมันขึ้นเวทีได้นะหลังจากนั้นครับ
ไม่ยอมเด็ดขาดในศักดิ์ศรี ก็รอเธอถูกก็เท เรามันฟันจะมาไม่
และหลังจากนั้นนะคะมันไม่ทิ้งมาอีกเลยแล้วเราก็ไม่ไหวแล้วเราก็โอเคไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อนแล้วป่ะละมาเพื่อนเพื่อนตุ๊กก็พากันกลับบ้าน
แยกย้ายแล้วใช่ไหม
แยกย้าย แล้วผมปรากฏว่าพอหกโมงเช้ามั้งพอเออเจ็ดโมงมั้งเราก็มาเปิด Facebook ปุ๊บ ตื่นใส่บาตรอันร่วมอนุโมทนาสาธุกับปูนะคะ
โอ้ยที่สุดอ่ะ
นี่เชื่อไหมว่าไม่ได้นอน
นอน
นอนเหรอ
นอนแล้วตื่นมาใส่บาตรตอนเช้า
ตื่นเช้า Facebook มา ทุก
โอ้โ
ด้วยเหรอ
วัน
หทุกวัน
ตื่นเช้ามาดิฉันแบบว่าเอาแล้วเว้ยเปิดมาปุ๊บนึกว่ามันน็อกแน่มันน็อกแน่ตีสี่มันมันถึงบ้านเพราะว่าพอตื่นเช้ามา เช้านี้ร่วมอนุโมทนาสาธุตื่นใส่บาตรค่ะคุณ
เป็นคนใส่บาตรทุกเช้า
เออเหมือนล้างบาปยังไงก็ไม่รู้เนาะ
มันเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันน่ะแบบว่า
ก็คือก็คืออารมณ์ที่ลงใน
จะเดือจะนอนดึกยังไงเช้ามาต้องตื่นใส่บาตร
เออโคตรถึกเลยอ่ะ
เฮ้ย ก็เป็นเป็นคนที่ยึดมั่นในแนวทางอ่ะเหมือนพี่ดี้ก็ออกกำลังกายเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เขาก็มาอันเนี้ย
เออ เออ
เราก็เดินสายกลางใช่ไหม
เราเดินทางสายกลาง
แล้วมันต้องเพลง heavy อย่างนี้อย่างเดียวเลยนะและไอ้นี่ก็สาย dance ใช่ไหมจะ dance ก็ไม่ได้หลับดีกว่า
อ่า อ่า
แบบเพลงพี่พี่ออฟทั้งทั้งอัลบั้มมาอย่างนั้นนะ
โอ
heavy หมด้อ่ะเออ
อารมณ์นี่เวลาโพสต์ในในเฟซของตัวเองอารมณ์คนละอย่างกันเลยเหรอ
เออนี่เป็นอย่างนี้
เขาเขาเขาโพสต์บ่อยมากสองคนเนี้ย
เออแต่คนละแนวเลย
คนละทางคนละแนวกันหมด
เอออันอันนี้แผนกอะไรนะอันนี้เขาต้องแบบข่าวสังคม
อ่ะ
ถ้าตาม Facebook บุต้องข่าวสังคมสันทนาการและอาหารนะฮะไอ้ฝั่งนี้ก็แบบว่าแนวแบบว่าเออ ไลฟ์สไตล์และออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเออคน
อ่าเที่ยว adventure อะไรอย่างงี้นะ
เอออะไรเงี้ยคนไลฟ์สไตล์แตกต่างกันมากเออใช่
อ๋อแยกๆกันไป แต่ว่าคุณก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดถูกป่ะ
ก็ไปค่ะไปค่ะ
เพลินเลยมันมันเหมือนคนสองคนที่แบบว่าอาจจะไม่เหมือนกันมากนักแต่มันมัน
มีความแตกต่างที่มันสนุกอ่ะ
มันพอดีไง
สนุก
เออใช่
อ่าบางทีเหมือนกันมาก
มันเติมเต็ม
ใช่เหมือนกันมาก
มันก็เที่ยวด้วยกัน